ตอบคำถามเพื่อนท่านนี้อีกครั้งนะคะ ที่ถามว่ามีแบบประกันที่ให้ผลประโยชน์คุ้มๆเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะคะ นอกจากแบบประกันต่างๆที่ครูหมีนำเสนอไปก่อนนี้นะคะ วันนี้ครูหมีจะมานำเสนอแบบประกัน Rapid Life Hero สิบทับสาม นะคะชำระเบี้ยแค่ สาม ปีค่ะ แต่มีความคุ้มครองยาวๆจนถึง สิบ ปีเลยนะคะ มีเงินคืนระหว่างสัญญาทุกๆปี ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะคะ ปีสุดท้ายปีที่สิบ รับคืนอีก หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะคะค่ะ ตลอดสัญญารับคืน สามร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันค่ะ ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตนะคะ ปีที่หนึ่งนะคะ คุ้มครอง หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันค่ะ ปีที่สอง สองร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันค่ะ ปีที่สามเป็นต้นไปนะคะ สามร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันค่ะ รับทำให้คนที่อายุ สามสิบ วันจนถึง หกสิบ ปีนะคะ สามารถนำเบี้ยไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ ทุนประกันขั้นต่ำ สามหมื่น บาทนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังมองหาแบบประกันที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะชำระเบี้ยสั้นๆนะคะ แค่ สาม ปีค่ะ มีเงินคืนระหว่างสัญญาทุกๆปีนะคะ คุ้มๆมากๆเลยค่ะ แบบประกันตัวนี้นะคะครูหมีขอนำเสนอเลยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็ทักถามมาได้นะคะครูหมียินดีให้บริการทุกท่านค่ะ